ตำรวจบุกทลายปาร์ตี้เกย์ทีมกางเกงใน มีทั้งหมอ นักธุรกิจ เซเลบ ไฮโซ เพียบ ตรวจพบฉี่ม่วงถึง เก้าสิบเจ็ด ราย เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการทลายปาร์ตี้เกย์ครั้งใหญ่ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ หก ธันวาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อ ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีการลักลอบจัดงานปาร์ตี้และมีการมั่วสุมยาเสพติด ภายในห้องพักชั้น ยี่สิบ โรงแรมหรูใจกลางทองหล่อโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการวางแผนในการจับกุมจนกระทั่งถึงเวลาอันสมควร สายลับแจ้งว่ามีกลุ่มคนเข้ามายังห้องเลขที่ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก เชื่อว่าจะมีการลักลอบจัดปาร์ตี้และมีการมั่วสุมยาเสพติดจริง จึงได้ทำการตรวจค้นพบกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เปิดเพลงและมีการดื่มกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ภายในห้อง ซึ่งทั้งหมดนะคะเป็นกลุ่มชายรักชายคลิปขณะจับกุมนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกคนในห้องนั้นจะใส่เพียงแค่กางเกงในตัวเดียวค่ะ โดยทั้งหมดเป็นชายมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จะมีเพศหญิงเนี่ยปนอยู่ประมาณแค่ สองถึงสาม คนเท่านั้น ทั้งนี้จากการสอบสวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ ก็ได้สารภาพค่ะว่ามีการจัดการปาร์ตี้สังสรรค์กันมาก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนที่จะมีการนัดหมายมาเปิดห้องปาร์ตี้ยาที่โรงแรมแห่งนี้ โดยผู้ที่เข้าร่วมปาร์ตี้ครั้งนี้จะต้องมีการลงทะเบียนผ่านกลุ่มลับ และจะมีแอดมินยืนยันตัวไปก่อนจะส่งสถานที่ปาร์ตี้มาให้สำหรับพฤติกรรมนะคะ ก็เป็นการรวมตัวของกลุ่มชายรักชาย สาม กลุ่มค่ะ โดยแต่ละกลุ่มจะส่งตัวแทนของตัวเองมา หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ คัดเลือกผู้ที่จะสามารถเข้าร่วมงานได้ โดยไม่มีการเก็บเงินค่าหัวเข้างาน ผู้จัดงานจะเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด เฉพาะห้องที่จ่ายในการจัดงานครั้งนี้ตกที่คืนละ สามหมื่น บาท